คุณเคยเดินเข้าร้านหนังสือแล้วรู้สึกว่าอยากหยุดเวลาไว้ตรงนั้นไหมครับ
เพราะที่ร้านหนังสือมีสาระ เราไม่ได้ขายแค่หนังสือ แต่เราขาย ช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง
ร้านของเรามี best seller เล่มแรกบนฟ้ามีช้าง เหมาะสำหรับคนที่ชอบวรรณกรรมลึกซึ้ง เล่มที่สอง 52 เฮิร์ตซ์คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว เข็มทิศชีวิตเจ็ด เหมาะสำหรับคนที่จะหาแนวทางใหม่ในชีวิต เย่ และเล่มอื่นๆอีกมากมาย
และมากกว่าแค่การอ่านมีสาระแหนเรายังมีห้องเล็กๆที่เราเรียกว่า ห้องเล่าเรื่อง เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่เราสามารถแชร์เรื่องราวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเล่าการฟังหรือว่าจะนั่งเงียบๆก็ได้ค่ะ
ยังเมื่อวานฉันไปกินหมาล่า
เพียงซื้อครบ3เล่มภายในเดือนนี้นะคะ รับฟรีกระเป๋าสุดน่ารัก1ใบ และคูปองเครื่องดื่มอาหาร1ใบค่ะ เชิญมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ
หนังสือดีๆจะอยู่กับคุณได้นาน แต่ร้านหนังสือดีๆจะอยู่กับคุณตลอดไป
ที่ร้านหนังสือมีสาระ เพราะเรื่องมีสาระก็ต้องมาแน่ แล้วเจอกันนะคะ